สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการสยามเช็คอิน 2023 ครับ ผมท็อปแท๊ปจิรกิจครูอาริยกุลนะครับได้รับเกียรติเป็นพิธีกรในรายการสยามเช็คอินนะครับและขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่วันเด็กปี 2566 ครับอยากเชิญชวนน้องๆแล้วก็คุณพ่อคุณแม่นะครับมาเช็คอินที่ SIAM PARAGON SIAM PARAGON นะครับตอกย้ำความเป็น World Class Destination ที่พร้อมมอบประสบการณ์ในทุกมิตินะครับบอกเลยว่าเที่ยวสนุกน้องๆหนูๆคนไหนอยากมาครับมาได้เลยนะครับและมีกิจกรรมแน่นทั้งปีครับตามผมมาดูได้เลยครับ
เด็กเอ้ยเด็กดีต้องมีหน้าที่10อย่างด้วยกัน
โอ้โหบอกเลยว่าร้องเพลงเมื่อกี้ออกไปนะครับบอกเลยว่านึกถึงตอนเป็นเด็กเลยนะครับผมเนื่องในวันเด็กนะครับทาง SIAM PARAGON ก็ได้จัดกิจกรรมวันเด็กมากมายเลยครับและที่แรกที่เราอยู่ตอนนี้นะครับก็คือที่ LEGO Shop แห่งนี้เองครับ ถ้าให้พูดถึงของเล่นที่มีอิทธิพลต่อเด็กและผู้ใหญ่อย่างเราคงจะหนีไม่พ้นตัวต่อเลโก้แสนสนุกที่ไม่ว่าจะเล่นคนเดียวหรือเล่นกับเพื่อนก็มีความสุขสุดๆเลยครับเป็นของเล่นในตำนานระดับโลกเลยก็ว่าได้ครับ พอเข้ามาปุ๊บประทับใจสิ่งแรกมากๆคือนี่ Iron Man เท่มาก คือเป็น Lego X Mercedes-Benz นะครับผมพอเราต่อเสร็จแล้วเนี่ยมันจะมี mechanic แล้วเราสามารถ control รถนะครับขับรถได้จริงๆผ่านในแอปมือถือได้เลย
นะคะมีภารกิจ
ครับ อะไรครับ
ให้ต่อเลโก้ในกล่องนี้ภายใน 20 นาทีเริ่มเลย
ความรู้สึกแรกที่ก้าวเข้ามาในร้าน LEGO Shop นะครับคือผมเนี่ยอยากนั่งต่อเลโก้ไปเรื่อยเลยครับเพราะว่าบรรยากาศเนี่ยมันเหมาะมากภายในร้านครับตกแต่งด้วยสีเหลืองบ่งบอกถึงความสนุกสนานอารมณ์ดีครับรวมถึงบรรยากาศอบอุ่นที่เหล่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยมักจะพาลูกๆมาเลือกซื้อของเล่นที่นี่ครับ และเพื่อต้อนรับวันเด็กปีนี้ครับทาง SIAM PARAGON เขาก็จับมือกับเลโก้จัดกิจกรรมสุดพิเศษต้อนรับวันเด็กในงาน SIAM PARAGON X LEGO Kids Day 2023 The Imagination Village ชวนสัมผัสหมู่บ้านเลโก้แห่งจินตนาการที่ FASHION HALL ชั้น 1 SIAM PARAGON โดยงานนี้สาวกเลโก้ทั้งหลายห้ามพลาดเด็ดขาดครับที่เขามาจัดเต็มให้ถึง 4 โซน สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่ดูรายการนี้จบแล้วนะครับผมรบกวนเชิญชวนคุณพ่อคุณแม่นะครับให้พาน้องๆมาที่ SIAM PARAGON นะครับเพราะทางเลโก้นะครับเขามีของขวัญสุดพิเศษสุด limited นะครับผมมาแจกให้น้องๆทุกคนตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 15 มกราคมนะครับณ FASHION HALL ชั้น 1 SIAM PARAGON ครับ เพื่อเพิ่มประสบการณ์การเรียนรู้และความสนุกสนานในวันเด็กนะครับ ผมพาทุกคนมาที่ Sea Life Bangkok Ocean World SIAM PARAGON อควาเรียมใจกลางเมืองครับ และในโซนข้างในอควาเรียมนะครับได้จัดสรรให้เป็นเหมือนอุโมงค์ใต้น้ำครับผมมีทั้งสัตว์ทะเลครับบวกสัตว์ในป่าอเมซอนเป็น destination เอาไว้ปักหมุดสำหรับมางานวันเด็กได้เลยนะฮะ สวยมากเลยครับ ก็คือใครที่ชอบถ่ายรูปกับพวกแบบแสงไฟเนี่ยมาได้นะครับผม
ท็อปแท๊ปคะมีเกมให้เล่นค่ะ
ว่าไงครับ
พี่มีกระดาษให้เลือก2ใบ ให้หนูเลือกมาใบหนึ่งแล้วทำตาม
ถ่ายรูปเซลฟี่กับปลาดาว ไปเลยครับผม น้องแข็งๆแล้ว ใช่ครับ เจอแล้วครับปลาดาว นี่ โอเคครับ เจอแล้วภารกิจสำเร็จครับผม เปิดประสบการณ์ใหม่สุดใกล้ชิดต้อนรับวันเด็กนะครับ กับโซน Rock Pool Explorer แอ่งหินเรียนรู้ ที่จะพาทุกคนมาสำรวจชายฝั่งทะเล แหล่งที่อยู่ของสิ่งมีชีวิตนานาชนิดครับ ที่นี่เขามี AR เสมือนจริงให้เล่นด้วยนะครับ วิธีง่ายครับหยิบมือถือขึ้นมาครับ เปิดหน้ากล้องนะครับผมจ่อไปที่ AR ครับ มันก็จะขึ้นให้กดครับ แล้วเราก็กด นี่ครับเราสามารถ make friend กับน้องได้
ท็อปแท๊ปคะเลือกเลยเลือกเลยเลือกเลย
เดินท่าเพนกวิน และตามหาเพนกวิน เจอแล้วครับ เรียบร้อยครับ ภารกิจเสร็จสิ้น สำหรับวันเด็กปี 2566 นี้ อย่าลืมแวะมาร่วมกิจกรรมสุดพิเศษ ให้คุณได้เลือกเปิดประสบการณ์ใหม่แบบไม่ซ้ำใคร ได้ที่ Sea Life Bangkok Aquarium ใจกลางกรุงเทพมหานครชั้น B1 และ B2 ของ SIAM PARAGON ครับ
ช่วง Hot Item
ต้อนรับวันเด็กด้วยการเพิ่มความน่ารักและความสดใสให้ชีวิตของคุณด้วย Coco and Wonders Gang ตัวการ์ตูนเด็กผู้หญิงชื่อดังจากประเทศญี่ปุ่นที่มาในรูปแบบเครื่องเขียน คาแรคเตอร์โคโค่และผองเพื่อนสุดน่ารัก พร้อมให้คุณปลดปล่อยไอเดีย สร้างสรรค์จินตนาการได้แบบไม่รู้จบทำให้คุณมองโลกอย่างมีสีสัน และมีความสุขมากยิ่งขึ้น Fluffy House บ้านที่รวมความน่ารักเอาไว้กับคาแรคเตอร์สุดครีเอทีฟมากมาย อย่าง Mr. White Cloud and Friend เป็นโลกที่ทำให้คุณหลุดเข้าไปพร้อมจินตนาการ คุณสามารถเป็นอะไรก็ได้ที่ใจต้องการกับไอเทมตุ๊กตาและของใช้ไลฟ์สไตล์มากมาย พบกับไอเทมลายโคโค่และผองเพื่อนสุดน่ารักกับสินค้าจาก Fluffy House ได้ครบจัดเต็มที่ Loft ชั้น 2 สยามดิสคัฟเวอรี่และชั้น 3 ไอคอนสยามครับ
เด็กเอ้ยเด็กดีต้องมีหน้าที่10อย่างด้วยกัน
ในวันหยุดพิเศษนี้นะครับผมก็ต้องมาเลือกเสื้อผ้าสวยๆสำหรับในการออกไปเที่ยวสักหน่อยนะครับและตอนนี้ครับผมก็อยู่กับ Everything Hound นะครับเป็นบ้านหลังใหม่ล่าสุดนะครับผมของแบรนด์ Greyhound นั่นเองครับซึ่งอยู่ที่ SIAM PARAGON ชั้น 1 นะครับ ที่นี่มี Greyhound Original ครับมี Smiley Hound ครับแล้วก็มี Original Greyhound จบครบที่นี่ที่เดียวสนุกสนานแล้วก็ Fashionable นะครับผมเป็นคนชอบลวดลาย แล้วก็อันนี้ก็เป็นงาน art เป็นงาน pop art ที่สวย ก็ลองไปดูกันว่าจะเอาไป match กับอะไรดี ร้าน Everything Hound นะครับถือเป็นการประสานระหว่างต้นกำเนิดของแบรนด์นะครับผมที่มาจากความเป็น streetwear ดีไซน์ที่ได้นะครับมี inspiration มาจากสิ่งที่เราพบเจอบนท้องถนนของกรุงเทพมหานครครับผ่านดีไซน์และวัสดุพิเศษครับที่ซ่อนลูกเล่นเหล่านี้ไว้ตามจุดต่างๆในร้าน สำหรับแบรนด์นี้นะคะก็เป็นแบรนด์ที่ผมชอบมากๆแล้วปกติก็ซื้อใส่อยู่แล้วนะครับนอกจากนี้นะครับผม Greyhound และ Smiley Hound นะครับก็มีคอลเลคชันพิเศษภายใต้คอนเซ็ปต์กรุงเทพมหานคร City of Dog นะครับจะมีขายแค่ที่สาขา SIAM PARAGON เท่านั้นนะครับ
ช่วง Tasty Time
เชียร์ครับทุกคนครับ ตอนนี้เราอยู่ในร้าน Underhound นะครับผมคำว่า Underhound นะครับมาจากคำว่า Underground และ Greyhound นั่นเองครับ เป็นร้านอาหารในเครือของ Greyhound นั่นเองครับ มีเฉพาะที่ SIAM PARAGON เท่านั้นนะครับ ตกแต่งใน metro ก็คือสถานีใต้ดินที่ประเทศฝรั่งเศสครับ จะมีความ glam จากวัสดุสีทองนะครับบวกกับสีน้ำเงินนะครับผม จะเป็นร้านอาหารแบบ French Brasserie นะครับเสิร์ฟอาหารแบบ semi fine dining นะครับ แต่ละเมนูนั้นจริงๆก็มีความครีเอทีฟมาก แล้วก็ของทุกอย่างเนี่ยจะถูก develop มาพิเศษโดยเฉพาะที่นี่ที่เดียว ครับเมนูแรกนะครับผมเป็น truffle choux cream นะครับนี่ครับเห็นแป้งสีดำๆนี่ไหมครับ อันนี้เป็นชูครีมที่ข้างในเป็นไส้ truffle นะครับจานที่2นะครับเป็น French onion soup นะครับก็เป็นซุป onion นั่นเอง เป็น Caesar salad with grilled tiger prawn นะครับผมแซลมอน confit with herbal cream sauce นะครับตัวครีมตรงนี้เขาจะไม่ใช่ครีมธรรมดานะครับเพราะว่าเขา add น้ำพริกเผาลงไปด้วยนะครับซึ่งเขาบอกว่าตอนเทเนี่ยห้ามเทโดนเนื้อปลาแล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับผมเป็น complimentary นะครับผมก็ขนมปังนะครับในร้าน Greyhound ทุกร้านจะมีขนมปังฟรีอยู่แล้ว ใครที่อยากมาทานแบบผมนะครับ ก็มาลองได้นะครับ ที่ร้าน Underhound ชั้น 1 SIAM PARAGON นะครับ หรือใครที่อยากจะดูเมนูครับ ก็ไปติดตามที่โซเชียลมีเดียของ Underhound ได้เลยนะครับ และวันนี้ฮะสยามเช็คอินขอลาทุกคนไปก่อนนะครับ สุขสันต์วันเด็กนะครับ แล้วก็น้องๆ อย่าลืมแปรงฟันกันนะครับ